มีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
สัจจังวิหายมาติสัจ
จักวาทเกตุงวาทาวิโรปิตมนังอติอันทโพธังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังภรานินันโทปนันตมุจคังวิพุทธังมเหติงปุเตนะเทระพุจเกวสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังภรังชยันโตโพธิยาโมเล
ผมว่าแม่นนะ เดี๋ยวยังมาเด้
ศูนย์ศูนย์สามบ่
สามแปดสาม
สามแปดสามบ่
คนตาดีๆนะ หลาย ถ้าสมัยผม เป็นตำรวจมาคน
ถ้ามันเทียนไปก็จะหมกแห้งใสงามค่ะ
ตัวใดล่ะยายนี่ตัวใดล่ะ
เจ้าเหลือเบิ่งอะไรแล้ว
ศูนย์ตัวมันโกงตัวไหน
เออศูนย์อะไร
เจ็ดตัวไหน
เจ็ดตีน่ะ โอ้
เจ็ดคือสาม
ศูนย์เจ็ดสามบ่
กับสาม
อืมเจ็ดกับสามเบิ่งเอา
ศูนย์เจ็ดสามบ่
อืม
มันก็เลยมันไปทางสาม เนี่ย
เนี่ย
นี่ศูนย์แท้เลย
ใช้เจ็ดเลยเจ็ด
เจ็ดก็ได้สามก็ได้
ตรงไหนเลย
โอ้ก็เบิ่งไรนี่ล่ะ
นี่เนี่ยเจ็ดนี่เจ็ด
ญาติตัวน้อย
เออ
กลางก็เป็นเลขเจ็ด
แม่นบ่
ตัวใหญ่ๆยัง
ศูนย์แล้วใหญ่ๆกัน
อันกลางๆเลย
เจ็ด